เสียงที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีผลต่อความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของเราขณะที่เราได้ยินเสียงแค่นั้นนะคะ แต่มันจะส่งผลไปถึงจิตใต้สำนึกของเราด้วยค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเก็บเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเรานั่นแหละค่ะ มันจะกลายเป็นหล่อหลอมตัวตนของเราขึ้นมา กลายเป็นจะส่งผลถึงความคิดแล้วก็พฤติกรรมของเราต่อๆไปข้างหน้า ที่เราเห็นได้ชัดใช่ไหมคะ ก็อย่างคนที่ชอบฟังเพลงสนุกๆ บุคลิกของเขาก็ออกจะร่าเริงแจ่มใส ขณะที่คนที่ชอบฟังเพลงเศร้าๆ ซึ้งๆ บุคลิกก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ ก็จะค่อนข้างดราม่าง่าย นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มันจะหล่อหลอมมาจากจิตใต้สำนึกจากการรับรู้ของเราที่มันเกิดการสั่งสมขึ้นมา พลังงานจากเสียงจึงเป็นสิ่งที่เราจะนำไปหล่อหลอมตัวเราอีกวิธีหนึ่งค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือเราก็เลือกสิ่งดีๆให้จิตวิญญาณของเราได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆ แค่นั้นเองค่ะ สิ่งไหนที่มันเป็นสาระที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อดวงจิตดวงวิญญาณของเรา เราก็เลือกฟังสิ่งนั้นบ่อยๆ เป็นประจำแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเราเลือกรับฟังสิ่งที่มันเป็นสาระเป็นประโยชน์ จิตมันก็จะคุ้นชินกับการที่จะได้ยินได้ฟังแล้วก็รับฟังสิ่งที่มันเป็นสาระแล้วก็ประโยชน์นะคะ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ถ้าเราคุ้นเคยกับการได้ยินได้ฟังสิ่งที่มันเป็นสาระเนี่ย ต่อมาเราก็จะชอบดูสิ่งที่มันเป็นสาระให้สาระแก่ชีวิตเราด้วยค่ะ สิ่งที่ไม่เป็นสาระเนี่ย มันจะค่อยๆเลิก ค่อยๆไม่อยากดูไปเอง มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงถึงกันนะคะ แล้วต่อไปมันจะไม่ใช่แค่ไม่อยากดู ไม่อยากฟังสิ่งที่ไม่เป็นสาระนะคะ แม้แต่การกระทำของเราที่มันไม่เป็นสาระ มันก็จะไม่อยากทำไปด้วย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะได้รับประโยชน์จากการที่เราจะเลือกคัดสรรกลั่นกรองสิ่งที่เราจะได้ยินได้ฟัง แต่ถ้ามันยังชอบแบบว่าแนวสนุกสนานแนวดราม่าอยู่นะคะ เราก็แค่เริ่มต้นอาจจะเริ่มจากดนตรีที่ให้ความสงบในด้านจิตใจนะคะ หรือไม่ก็กับอีกแนวก็คือแนวการโปรแกรมจิตค่ะ ซึ่งจะมีคลิปเยอะแยะมากมายใน YouTube นะคะ เราก็ไปเลือกดูว่าอันไหนที่เราชอบ เราก็เปิดฟังบ่อยๆ อย่าลืมนะคะ ในแต่ละวันของเรา อย่าลืมการใช้พลังงานเสียงให้เกิดประโยชน์ โดยการฟังสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เพื่อไปหล่อหลอมดวงจิตดวงวิญญาณของเรานะคะ